ถามกันมานานมากแล้วนะครับสำหรับเรื่องของสบู่เหลว วันนี้มิสเตอร์ดีมีความภูมิใจที่จะแนะนำให้รู้จักมิสเตอร์ดีอัลมอนด์ซากุระ Natural Liquid Soap ครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คืออัลมอนด์กับซากุระ น้ำมันอัลมอนด์เนี่ยถือว่าเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ดีมากๆนะครับ จะช่วยให้ผิวของท่านชุ่มชื้น นุ่มนวล นอกจากนั้นยังช่วยปกป้องผิวของท่านจากแสงแดดและก็ความร้อน จะช่วยให้ผิวไม่หมองคล้ำเร็วจนเกินไป นอกจากนั้นยังช่วยดูแลบาดแผลต่างๆที่เกิดบนร่างกายให้หายเร็วยิ่งขึ้น ส่วนสารสกัดดอกซากุระจากเกาะเซจู ซึ่งต้องเป็นเกาะเซจูเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ที่อื่น สารสกัดตัวนี้ครับมีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระและช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน จะช่วยลดริ้วรอยร่องลึกที่เกิดบนผิวของท่านก่อนวัยอันควร นอกจากนั้นยังช่วยปกป้องผิวจาก ยู วี บี และ ยู วี ซี อีกด้วย ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังเสริมด้วยส่วนผสมธรรมชาติครบที่ท่านต้องการ อาทิเช่น โจโจบา coconut oil อะโวคาโด อะโลเวล่า เป็นต้น แถมด้วยกรด glycolic acid กรดผลไม้จากธรรมชาติที่ช่วยเร่งการผลัดผิวทำให้ผิวของท่านแลดูกระจ่างใสเร็วยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังมีวิตามิน อี ที่ช่วยบำรุงผิวของท่านให้ดูอ่อนเยาว์สดใสอย่างเป็นธรรมชาติ และแน่นอนครับ ไม่มีพาราเบน ซิลิโคน และ เอส แอล เอส ที่อาจจะทำให้ผิวของท่านระคายเคือง คนที่แพ้สารเหล่านี้สบายใจได้ครับ และส่วนผสมเหล่านี้มาพร้อมกับกลิ่นหอมชื่นใจของดอกซากุระ แบบนี้นะครับ ชื่นใจจริงๆ แนะนำให้ลองเลยนะครับ มิสเตอร์ดีอัลมอนด์ซากุระ Natural Liquid Soap ตั้งใจทำมาเพื่อท่านและครอบครัวจริงๆ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ไอ ดี มิสเตอร์ดี โด่ง line ไอ ดี มิสเตอร์ดี โด่ง สอง line ไอ ดี มิสเตอร์ดี โด่ง สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี
สรุปนะฮะภาพรวมเนี่ย นะอาจจะเป็นไปได้เหลือเกินนะครับเนื่องจากเรื่องของปปชเรื่องของคดีที่เป็นเรื่องเขากระโดงเนี่ย นะครับมันเข้าไปอยู่ในปปช แล้วก็อีกหลายๆคดีที่อยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็นอ่า สี่สี่สว นะครับไอ้สี่สี่สสของพรรคส้มก็แล้วแต่มันก็อยู่ในปปชหมด ทีนี้ครับถ้าสามารถควบคุมสภาสวได้โดยเฉพาะปปชนี่ มันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่เล่าให้ฟังครับขณะนี้มันบังเอิญเหลือเกินนะเก้าคนเนี่ยปรากฏว่าหมดอายุไปมากกว่าครึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากปปชยุคประวิตรประยุทธ์นะครับก็จะกลายเป็นปปชในยุคใหม่ ซึ่งจะผ่านตรงนี้ได้ก็ต้องคุมสภาสวให้ได้ผมเชื่อว่าบางทีเนี่ยนะครับไอ้เรื่องฮั้วสวมันอาจจะเกิดขึ้นจากการพยายามเอาตัวรอด จากคดีที่อยู่ในปปชนะครับอ่าซึ่งถ้าเกิดว่าชนะขึ้นมาจริงๆไอ้หลังเนี้ยถ้าคุมปปชได้ นะคนเหล่านี้ก็จะปลอดภัยหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น เขากระโดงใช่ไหมฮะก็เรียกว่าถ้าคุมได้นะก็จะคุมปปชได้ก็จะคุมเรื่องเขากระโดงได้ก็จะคุมเรื่องสี่สิบสี่สสได้ ซึ่งทั้งอันเนี่ยทั้งสองอันเนี่ยเป็นเรียกว่า เป็นไพ่ตาย ซึ่งตายไม่ได้อะนะถ้าตายไม่ได้ก็ต้องทำอะไรที่สุดกูสุดตรงแบบนี้และโดยเฉพาะการฮั้วสวเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นก็ไม่ได้ว่าแต่ปปชเท่านั้นสามารถคุมองค์กรอิสระได้ทั้งหมดท่านนะฮะแล้วก็เรียกว่าต่อรองทางด้านกฎหมายได้เยอะด้วย อำนาจครึ่งประเทศเนี่ยไปอยู่ในมือของคนที่คุมสภาสวทันที เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็มองว่าอาจจะเริ่มต้นนะเบื้องต้นเนี่ยนะครับเป้าหมายด่วนสุดก็คือเรื่องของคดีที่อยู่ในมือปปชหรือไม่ นะมันก็เลยเกิดกระบวนการเรียกว่าพยายามจะฮั้วสวขึ้นมาจนกลายเป็นอีกคดีหนึ่ง นะ ตอนนี้การฮั้วสวมันเลยใหญ่ไปกว่าคดีเขากระโดงแล้ว นะครับซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆจุดเปลี่ยนของเรื่องนี้ระหว่างพรรคสีส้มกับสีน้ำเงินเนี่ยถ้ามองย้อนกลับไปรู้ทันก็พูดหลายรอบแปลกๆตั้งแต่อภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว จำได้ใช่ไหมครับว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจตอนแรกๆเนี่ยเขาออกมาเลยว่าอภิปรายสิบรัฐมนตรี จำได้ไหมฮะ ซึ่งผมขอบอกเลยว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวที่แล้วนี่แปลกมากเหมือนเรียกว่ากระทันหัน แก้ผ้าเอาหน้ารอดไปก่อนเพราะแผนเดิมเนี่ยนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลง ก็คือเรื่องของครั้งแรกเนี่ยจะอภิปรายสิบรัฐมนตรีซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นวิถีทางที่ควรจะทำและถูกต้อง บริบทมันควรจะเป็นอย่างนั้น การอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ต้องอธิบายถ้าอยากให้รัฐบาลสั่นคลอนต้องอภิปรายรัฐมนตรี นะครับเพื่อให้เกิดการลงคะแนนไม่เท่ากัน นะครับเมื่อลงคะแนนไม่เท่ากันก็จะเป็นจุดอ้าง ให้มีการปรับครม.ว่าเอ้ยคนนั้นคะแนนเยอะกว่าคนนี้เสียงโหวตน้อยกว่าก็แล้วแต่ ใครเสียงมากกว่าก็จะบอกเฮ้ยทำไมไม่ให้ผมเป็นรัฐมนตรีนะครับมันก็จะเกิดการสั่นคลอนในรัฐบาลขึ้นได้เหมือนกับที่เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลประยุทธ์ แต่ปรากฏเนี่ยครับอภิกะตอนแรกขึ้นต้นด้วยการจะอภิปรายรัฐมนตรีสิบคนรวมทั้งนายอนุทินด้วย รวมทั้งเรื่องเขากระโดงด้วย แล้วก็เรื่องอื่นๆ อ่าแล้วทีนี้ครับสิบรัฐมนตรีอาจจะโยงไปหานายกได้ด้วยถูกไหมครับอ่า สุดท้ายครับตอนแรกก็บอกว่าจะอภิปรายสิบรัฐมนตรีแล้วอยู่ๆก็มาบอกแล้วเหตุผลที่บอกนี่มันฟังไม่ขึ้นด้วย เขาบอกสับขาหลอก เป็นเหตุผลโง่ๆที่คิดว่าคนไทยกินหญ้า มาบอกกันแบบนั้นว่าจริงๆต้องการหลอกจริงต้องการจะอภิปรายอุ้งอิงแต่แรกแล้วแต่เอาเรื่องสิบรัฐมนตรีมาหลอก
นะครับ คือไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าคุณคิดว่าคุณจะหลอก ประชาชนสีอะไรสีอื่นคงไม่ได้แล้วสีส้มมันพร้อมจะเชื่อคุณอยู่แล้ว นะครับแต่ในข้อเท็จจริงอ่ะมันมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้ไหมแบบนั้นเป็นคำแก้ตัวโง่ๆซะด้วยซ้ำของนายชัยธวัฒน์นะครับ เอ๊ะใครตอนนั้นที่ออกมาพูดไม่ใช่ชัยธวัฒน์นะแต่ว่าเป็น การแก้ตัวของพรรคสีส้มนี่แหละ ทีนี้นะเหตุผลที่แท้จริงมันอาจจะเป็นไปได้ว่ามีข้อตกลงอะไรกันตั้งแต่ตอนนั้น นะครับแผนเนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับนะมันมีการฮั้วสวกันมาแล้วนี่ปีที่แล้วทั้งปีใช่ไหมก่อนจะมาถึงตรงนี้เรื่องราวสองเรื่องมันก็ดำเนินไป เรื่องของฮั้วสวตอนนี้ก็ยิ่งใหญ่พอสมควรแล้ว นะครับส่วนคดีความของสี่สิบสี่สสนี่นะครับก็เริ่มจะงวดเข้ามาทุกทีโดยเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์ นะครับก็มีเรียกว่าปปชก็ออกมาขยับหลายเรื่องสุดท้ายครับ เป็นไปได้อย่างยิ่งครับ นะฮะว่าอาจจะมีการต่อรองกัน ขอเว้นเรื่องการอภิปรายเรื่องเขากระโดงขอเว้นเรื่องการอภิปรายเรื่องฮั้วสวซึ่งตอนนั้นมันโผล่แล้ว นะครับ ดี เอส ไอ เริ่มจะทำงานแล้วตรงนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญมากปรากฏว่าน่าแปลกใจมากๆครับไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้เลย ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคสีส้มโจมตีแต่นายกเอาชั้นสิบสี่มาว่านู่นนี่นั่นบ้าบอคอแตกเหลวไหลกันไปทั้งการอภิปรายที่เคยอภิปรายให้ฟังเอ้ยเคยเอามาพูดให้ฟังแล้ว ผิดปกติอย่างยิ่ง นะครับนี่คือข้อสงสัยแรกแล้วหลังจากนั้นพรรคสีส้มก็ไม่เคยแตะเรื่องฮั้วสวไม่เคยแตะเรื่องเขากระโดงอีกเลยท่านฟังจนทั้งปัจจุบันนี้สถานการณ์สุกงอมขนาดนี้ ใครต่อใครในบ้านเมืองนี้ <laughs> เขาพูดเรื่องฮั้วสวหมด กลายเป็นพรรคสีส้มซึ่งเมื่อก่อนนี่เคยเป็นตัวตึงคนแรกที่ต้องพูด กลายเป็นเงียบหมดไม่แตะเรื่องนี้เลยนะครับเป็นเรื่องที่ผมบอกว่าผิดปกติอย่างมาก นะครับอย่างมากเลยนะครับท่านผู้ฟัง อ่านะครับทีนี้ครับท่านผู้ฟังครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย สถานการณ์การพยายามต้องพลิกขั้วรัฐบาลเนี่ยก็เคยพูดให้ฟังว่าหมามันจนตรอก นะครับงานนี้จะเอาตัวรอดจากเรื่องนี้ได้ ถ้าเป็นเรื่องฮั้วสว จะทำไง คือความขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยกับ พรรคสีน้ำเงินเนี่ยมันมีมาตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่คุณทักษิณ ปีหกหกแล้วใช่ไหมครับกลับมานู่นนี่นั่นก็หลายเรื่อง มันก็ขี่กันจนกระทั่งสามารถเบ็ดเสร็จเรื่องธรรมนัสได้นะครับพรรคเพื่อไทยก็ขึ้น ได้เปรียบแต่เขาก็ยังมีสวอยู่สุดท้ายก็มีเรื่องนี้ขึ้นมาทีนี้ ประเด็นนี้ครับจะหลุดจากฮั้วสวได้อย่างไร หรือนะจะหลุดจากเรื่องคดีสี่สิบสี่สสล้มล้างการปกครองได้อย่างไรในเมื่อสำนวนมันค้างอยู่ที่ปปช มันก็เป็นคล้ายๆกับคนที่มีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของการ เรียกว่า ยึดอำนาจรัฐบาล ประเด็นสำคัญคือทำยังไงกระทรวงสำคัญที่สุดเวลานี้จะเอาตัวรอดจากฮั้วสวได้ก็ต้องครองกระทรวงยุติธรรม
ใช่ไหมครับ ต้องครองกระทรวงยุติธรรมทีนี้จะครองกระทรวงยุติธรรมได้ทำไง ถ้าครองกระทรวงยุติธรรมได้ก็คุม ดี เอส ไอ ได้สั่งย้ายสั่งอะไรได้หมด ทีนี้ตอนนี้ จะทำยังไงจะไปนั่งคุม ดี เอส ไอ จะทิ้งมหาดไทยไปแลกกับกระทรวงยุติธรรมมันก็ไม่ใช่โควต้าของพรรคเพื่อไทยอีก นะครับให้ไม่ได้อีก ก็ทำไงครับถ้ายึดรัฐบาลซะได้เปลี่ยนรัฐบาลซะได้ นะครับเรื่องนี้ก็อาจจะง่ายขึ้นเพราะถ้าไปก็ไปทั้งยวงก็มีการจัดครม.กันใหม่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่จะล้มรัฐบาลผมบอกว่า ไม่ใช่มันไม่คิด มันคิดทุกวันครับ แต่มันไม่มีน้ำยาจะทำครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ นะ อ่ะ แล้วหลายคนก็บอกอ้าวแล้วถ้าพีรพันธ์ไปร่วมด้วยผมก็เคยบอกถ้าพีรพันธ์ไปร่วมด้วยกับภูมิใจไทยเนี่ยมันก็ค่อนข้างอันตรายแต่ณวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่สถานการณ์มันไม่แน่ไม่นอน นะครับโดยเฉพาะฝ่ายที่เป็นรัฐบาลอยู่วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดขึ้นไปเนี่ยนะมันเสียหายเยอะนะ จากสถานการณ์ที่เป็นต่อคุมกระทรวงนู้นกระทรวงนี้อยู่โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยนะคุมเรื่องกรมที่ดินเขาก็โดงอยู่ นะฮะอันเนี้ยมันก็จะหลุดและยิ่งจะเลวร้ายหนักเข้าไปใหญ่คดีหัวสวก็จะเดินหน้าถ้ากลายเป็นไปนั่งฝ่ายค้านแล้วรัฐบาลยังอยู่เนี่ยนะ โอ้โห หายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะผิดแบบนี้เพราะฉะนั้นเขาต้องทำเรื่องนี้โดยระวังและขณะนี้นะครับสถานการณ์เนี่ยโดยเฉพาะการเรียกว่า เพิ่มพลังอำนาจของพรรคกล้าธรรมของธรรมนัสเนี่ย ทำได้ดี และก็แข็งแรงขึ้นทุกวันอย่างที่ผมบอกให้ฟังว่าเขาน่ะ เขาเป้าหมายพูดให้ฟังนานแล้วจำได้ไหม อ่า เขาไม่ได้หวังแค่สามสิบสี่สิบสสครับเขาหวังเจ็ดสิบ เขาหวังจะมาแทนภูมิใจไทยเลย จะบอกให้ฟัง เป้าหมายก็อย่างนั้นเลยแล้วนี่เขาดูดมาเรื่อยนี่สสกฤษมาแล้วชนะสสที่นครศรีธรรมราชนะอีกหนึ่งคนสสเขาเพิ่มขึ้นทุกวันทั้งทางลับและทางแจ้งทางแจ้งแล้วก็เห็นแถลงข่าวกันไป นะอ้าวทีนี้มาดูครับว่าฝั่งรัฐบาลวันนี้สถานการณ์ของเขานี่อยู่ตรงไหนแต่ถามว่าเสียงเหล่านี้ มันยังยังคลุมเครือนะท่านบัง นะเสียงที่ชัดเจนของรัฐบาลมันก็มีอยู่ครับแต่ว่า ไอ้ที่ ที่ปิดบังปิดไพ่เอาไว้ก็มีอยู่นะฮะเอาเป็นว่าเราพูดทั้งสองเรื่องนี้นะประมาณเอาก็แล้วกันเพราะว่าใต้ดินเราก็ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่เราประมาณได้นะครับอ่ะ พรรคหลักของรัฐบาลเวลานี้นะครับเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบสองเสียงตอนนี้ก็นิ่งอยู่แบบนี้ นะครับส่วนพรรคกล้าธรรมเนี่ยอันเนี้ยขยายตัวขึ้นเรื่อยๆแต่เดิมยี่สิบสี่เสียงนะฮะ นะขณะนี้นะมีโอกาสนะครับ คือหนึ่งละน่าจะขยายตัวเป็นสามสิบเก้าเสียงเนี่ยอันนี้
นะได้ไม่ยากแล้ว นะสี่สิบเอ็ดเสียงเนี่ยก็พอจะเห็นแล้ว หรืออาจจะไปถึงหกสิบเอ็ดเสียงด้วยซ้ำถ้าบางขนาดนี้นะสำหรับพรรคกล้าธรรมนะ ยังไงครับอ่ะ ล่าสุดที่ย้ายเข้ามานี่ท่านฟังครับเห็นไหมฮะกาญจนาจังหวะเนี่ยมาจากพลังประชารัฐชัยยามพวานมั่นเพียรจิตเอามาตั้งนานแล้วคนนี้ล่าสุดนี่ชนะเลือกตั้งซ่อมที่นครเขตแปดก้องเกียรติเกียรติสมบัติ นะครับแล้วล่าสุดนี่สสกฤษดูดมาจากสีส้ม และก็เนี่ย ที่น้องนฤมลก็พูด ยิ้มยิ้มพูดพูดเรื่อยๆเปื่อยๆนักข่าวถามว่าเออมันจะมาแค่นี้เหรอคะ โอ้ยมาอีกเป็นสิบ มาจากไหนพรรคสีส้ม นี่แหละครับเป็นสาเหตุเหลือเกินที่พรรคสีส้มวันนี้ต้องดิ้นพลัดพลาดพลัดพลาดกับเรื่องสสคนเดียวเนี่ย อาการหนักตอนนี้เสียสสคนเดียวเนี่ยดิ้นเหมือนกับว่าจะเสียสสทั้งพรรค เพราะฉะนั้นเขากำลังจะเชือดนายกฤษเนี่ยให้สสที่กำลังจะไปเนี่ยเห็น นะแต่ทำอะไรไม่ได้มากนะทำได้แค่นี้แหละครับไปบอกร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยขึ้นป้ายไม่รับสสกฤษประชาชนเกลียดชังแล้วลงเนี่ยทำอีเวนต์กันอย่างหนัก นะครับไอ้สสงูเห่าเมื่อก่อนสี่สี่ซ่าห้าคนไม่ขนาดนี้นะ นี่เสียกฤษไปคนเดียวเนี่ยออกอาการเยอะมากทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับเพียงแค่ต้องการขู่สสที่กำลังจะไปเนี่ย เพราะรู้ดีครับว่าตอนนี้ใครมั่งนะมันดูดอยู่แล้วแหละแต่ไม่รู้ใครมั่ง แล้วก็ระแวงครับเพราะสถานการณ์ข้างหน้านี่เขามองเป้าไปว่าเฮ้ยจะร่วมมือกับนายเนวินยึดรัฐบาล เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาต้องสงวนท่าทีของสสเขาไว้เป็นหลัก และขณะนี้ก็รู้ฮะธรรมนัสก็มาแล้วหนึ่งคนสสกฤษที่ว่าเนี่ยนะครับจะด้วยมาด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ นะครับเนี่ยฮะสรุปแล้วที่เราเห็นตอนนี้ย้ายมาแน่ๆแล้วมาพรรคอ่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยนะฮะสี่คน ส่วนพรรคพลังประชารัฐอันเนี้ยที่ผมบอกว่าอยู่ใต้ดิน ไอ้ป้อมวันนี้ก็เหลือแต่ตัวถ้าฟังอย่างที่บอกให้ฟังอะว่าพรรคเขาตอนนี้สิบเก้าคน ผมเชื่อว่าตอนนี้อ่าแล้วไม่ใช่ผมเชื่อคนเดียวแล้วนะตอนนี้ข่าวจากเนชั่นข่าวอะไรก็เริ่มพูดเรื่องนี้ นะครับว่าพรรคของป้อมในสุดท้ายแล้วเหลือจะไม่ถึงห้าคน ไม่เกินหกคน จากสิบเก้านี่ถือว่านะอาจจะหลุดมาอยู่กับธรรมนัสเนี่ยนะครับจำนวนหนึ่ง และขณะนี้นะฮะบ้านเพชรบูรณ์เนี่ย กำลังสวิงอยู่นะระหว่างภูมิใจไทยเนี่ยหกคนเนี่ย นะสันติเนี่ยนะครับภูมิใจไทยกับธรรมนัสจะเอาใครเนี่ยตอนเนี้ยกำลังอยู่สวิงตัวนี้เพราะฉะนั้นการปล่อยข่าวที่ว่าเนี่ยรัฐล้มเหลวอะไรเงี้ยมันจะมีผลกับสสกลุ่มนี้ ซึ่งกำลังตัดสินใจสุชาติชมกลิ่นก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยที่ผมบอกว่าเป็นตัวเลขที่มันสวิงอยู่นะครับแต่ว่าอ้าวถ้านับตรงนี้ทั้งหมดนะพลังประชารัฐมาสิบสี่คนแน่ๆตัวสวิงที่สุดคือสุชาติชมกลิ่นบอกว่าจะมาสสเพิ่มมาอีกยี่สิบคน เพราะฉะนั้นตัวเลขพรรคของธรรมนัสเนี่ยนะครับจากยี่สิบสี่เนี่ยถ้ามองในแง่ดีนะมันมีระดับหนึ่งระดับสองระดับสามระดับหนึ่งก็สามสิบสี่ สามสิบเก้าคนนะ ระดับรองลงมาก็อาจจะถึงสี่สิบเอ็ดนั่นหมายความว่านะครับ พลังประชารัฐมาหมดนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าสุชาติชมกลิ่นมาอีก แล้วมียี่สิบคนอย่างที่คุยเนี่ยนะ พรรคกล้าธรรมจะมีถึงหกสิบเอ็ดเสียง ใกล้เป้าหมายเจ็ดสิบเสียงซึ่งอาจจะมาเติม จากพรรคสีส้มก็ไม่รู้ ทีนี้ครับมันก็มีไพ่เปิดกับไพ่ปิด เพราะฉะนั้นตัวเลขมันสวิงอยู่อย่างเงี้ยฮะท่านฟังฮะ พรรคพรรค กล้าทำนะสามสิบเก้าถึงหกสิบเอ็ดคน นะครับ ส่วนนอกจากนั้นครับยังมีพรรคไทยสร้างไทยซึ่งวันนี้นับได้แล้วครับเพราะทุกครั้งนี้ทุกครั้งก็โหวตฝั่งรัฐบาลคนเหล่านี้น่าจะมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยนะพรรคไทยสร้างไทยมีอยู่ห้าเสียง โหวตสวนมติฝ่ายค้านตลอดเวลา ถือว่าอยู่ฝั่งเราแล้วล่ะครับท่านฟังครับ นะครับแล้วส่วนพรรคที่นิ่งอยู่เวลานี้ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ยี่สิบเสียงนะครับ นับยี่สิบพอไม่นับตะชวนไม่นับแก๊งนั้นยี่นะฮะอีกห้าคนไม่นับนะเอาประชาธิปัตย์ยี่สิบเสียงประชาชาติเก้าเสียงชาติไทยพัฒนาสิบเสียงชาติพัฒนาสามเสียงพรรคไทยรวมพลังสองเสียงประชาธิปไตยใหม่หนึ่งเสียงรวมแล้วท่านผู้ฟัง น่าจะอยู่นี่แหละครับนะตัวสวิงอยู่ที่สองร้อยสามสิบสองถึงสองร้อยห้าสิบสามอันเนี้ย ไม่รวม ไม่รวมรวมไทยสร้างชาตินะไม่รวม ภูมิใจไทยนะ ตัวเลขก็จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยสามสิบสองถึงสองร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ถ้า ถ้ากล้าทำนะ เกิดมีสสเกินเจ็ดสิบคนรัฐบาลจะมีถึงสองร้อยหกสิบหรือสองร้อยเจ็ดสิบด้วยซ้ำนะครับนะฮะนี่อันนี้หมายถึงว่ารวมถึงสสงูเห่าจากพรรคก้าวไกลมาด้วยนะ ที่เขาบอกตัวเลขว่าสิบกว่าคนนะ ถ้ารวมตัวนี้ก็อาจจะถึงสองร้อยเจ็ดสิบด้วยซ้ำซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบนะพูดให้ฟังนี่คือฝั่งรัฐบาลนะท่านครับ ส่วนฝั่งกบฏ เนี่ยที่ผมบอกเขาจับมือกันแล้ว สมมุติจะตั้งรัฐบาลจะไปพูดแค่รวมไทยสร้างชาติพูดแค่ ภูมิใจไทยไม่ได้หรอกครับ นะฮะเพราะสองพรรคนี้เนี่ยรวมกันอย่างมากก็ นะฮะร้อยร้อยเสียงเท่านั้นร้อยห้าเสียงถึงร้อยถึงเอาเอาแย่ๆหน่อยก็แปดสิบห้าเสียง นะครับซึ่งถ้าจะตั้งรัฐบาลในภูมิใจไทยตอนนี้เหลือหกสิบเก้า นะฮะสวิงอยู่หกคนของกลุ่มสันตินะอันนี้ไม่รู้ แต่ถ้าสถานการณ์ไม่ดีอย่างนี้ตอนนี้โอกาสของธรรมนัสเปิดกว้างครับท่านผู้ฟัง รวมไทยสร้างชาติวันนี้นะแต่เดิมมีสามสิบหกเสียง สุชาติบอกกำลังจะออกมาอยู่กับธรรมนัสนะฮะก็จะเหลือแค่สิบหกเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ อ่าภูมิใจไทยกับรวมไทยสร้างรวมกันแล้วสองพรรคนี่ยังไงก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ หนึ่งร้อยห้าถึงแปดสิบอ่าแปดสิบห้าเสียงถึงหนึ่งร้อยห้าเสียงเท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับท่านฟังถ้าจะพูดถึงการตั้งรัฐบาล อย่าไปพูดว่าสองคนนี้จะไปนั่งเป็นฝ่ายค้านแต่ถ้าวางเป้าหมายตั้งรัฐบาลเขามีตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งซึ่งขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือพรรคส้ม จริงไม่จริงอ่ะ เวลาเราพูดว่าเขาเนี่ยจะต้องมีรัฐบาลจะต้องตั้งรัฐบาลเนี่ยจะไปพูดแต่ภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติแค่นั้นเหรอไม่ได้ฮะ ตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือพรรคพลังประชาพรรคประชาชนหนึ่งร้อยสี่สิบสามเสียง ส่วนพรรคพลังประชาพรรคพลังประชารัฐนะครับคาดว่าจะเหลือแค่ห้าเสียงไทยสร้างไทยตอนนี้เหลือหนึ่งเสียงตอนนั้นเป็นธรรมหนึ่งเสียงครับรวมแล้วเนี่ยท่านครับ ของเขาเนี่ยนะ สองร้อยห้าสิบห้าถึงสองร้อยสามสิบห้าซึ่งถ้าถ้าดูตัวเลขตัวนี้กับฝั่งรัฐบาลนะมาสูสี นะครับสูสีสถานสูสีครับแต่ประเด็นก็คือว่าท่านครับ ถ้าพรรคก้าวไกลโดนลบออกไปยี่สิบห้าเสียงซึ่งขณะนี้คดีสี่สิบสี่สสเนี่ยนะครับมีสสที่ปฏิบัติงานอยู่วันนี้ยี่สิบห้าคนอยู่ในนั้น สองร้อยห้าสิบห้ากับสองร้อยสามสิบห้าไอ้สองร้อยห้าถึงสองร้อยสามสิบห้าเนี่ยอันนี้อยู่ที่ตัวสวิงนะประมาณนี้นะของฝั่งกบฏนะ นะ นี่ยังไม่ลบยี่สิบห้าเสียงซึ่งคดีอยู่ในปปชนะครับแต่ถ้าลบเนี่ยครับจะเหลือแค่สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยสิบส่วนฝั่งรัฐบาลเนี่ยอย่างที่เห็นนะ สองร้อยสามสิบสองถึงสองร้อยห้าสิบสี่เพราะฉะนั้นสมการตัวนี้ ผมบอกว่ามันสูสี นะครับมันเฉือนกันเป็นทีละจังหวะทีละจังหวะ ใครใครเรียกว่าใครถือไพ่เหนือกว่า ช่วงจริงจังหวะได้ดีกว่า คนนั้นได้เปรียบ ซึ่งระยะระยะเวลาจากวันนี้ไปจนถึงมิถุนายนก่อนจะเปิดสภาอย่างที่บอกให้ฟังแล้วนะครับตอนนี้กำลังเข้าสู่สถานการณ์ความเข้มข้น ชั้นสิบสี่ก็เป็นเรื่องที่เขาพยายามจะทำเพื่ออะไรฮะ สั่นคลอนรัฐบาลทั้งทั้งที่ เอาจริงไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเลยชั้นสิบสี่ อ่ะต่อให้คุณเล่นงานคุณทักษิณได้ มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับรัฐบาลนี้แต่ฝั่งนู้นพยายามจะโยงเห็นไหมฮะและโจมตีชั้นสิบสี่แล้วบอกว่าเนี่ย เพื่ออะไร เนี่ยฮะ เพื่อให้สสที่คุยอยู่ข้าราชการที่จะยัดเงินให้ต่างๆนานาเนี่ยตอนนี้ เขาเรียกช่วงจังหวะเนี่ยกวนน้ำให้คุณสะสมกำลังรอคอยโอกาสช่วงนี้ ตอนนี้เจรจากันวุ่นแล้วครับระวังเพราะฉะนั้นการปล่อยข่าวเรื่องเหล่านี้ อย่างอนุทินก็ปล่อยนี่ก็ปล่อยไอ้พวกนี้ ผมเคยพูดใช่ไหมครับสินค้าขายดีมันไม่โฆษณาหรอก แต่ถ้าโฆษณาแบบนี้แสดงว่ากำลังเพลี่ยงพล้ำและปล่อยข่าวเรียกว่าเสียเสียเชิงอ่ะปล่อยข่าวแบบว่าเสียทรงอ่ะ ปล่อยจนเขารู้อ่ะไม่ได้เนียนเลยรู้ว่าปล่อยข่าวอยู่ปล่อยข่าวเพื่ออะไรฮะสร้างความเข้าใจลวง ว่ารัฐบาลอยู่ไม่ได้ทักษิณกำลังจะไปกำลังจะหนีออกนอกประเทศนู่นนี่นั่น เพื่ออะไรเนี่ยครับเพื่อจะดูดสสนะล้วงมาไว้กับฝั่งเราหรือไม่ก็สงวนของตัวเองเอาไว้อย่างพรรคสีส้มนี่ <laughs> ก็จะต้องสงวนเอาไว้ นะส่วนภูมิใจก็อาจจะดูดนะมาเพิ่มซึ่งวันนี้นะสถานการณ์ของผู้สวเนี่ยมันทำลายทุกอย่างทั้งหมด เป็นรองทุกอย่าง สุดท้ายที่มันเด็ดขาดที่สุดเนี่ยปปชเห็นไหมครับ คือถ้าคุณกุมปปชไม่ได้คดีอ่าสี่สิบสี่สสล้มล้างการปกครองของก้าวไกลเนี่ย มันก็เดินหน้าแน่ เนี่ยล่าสุดสวสีน้ำเงินถึงพยายามจะโหวตปปชสามคน ก็เป็นเรื่องที่เขาจะต้อง ชิงดำตรงนี้ตรงนี้ให้ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับ มันกำลังสูสีกันอย่างที่สุดนี่ภาคมวยให้ฟังเลยนะ แต่สุดท้ายอย่างไรก็ตามนะผมก็ต้องบอกว่า นะสรุปอย่างนี้นะมั้งฮะ สรุปทั้งหมดนะวันนี้ค่อนข้างสับสนนะเรื่องราวมันเยอะแล้วก็เรียกว่าสูสีกันต้องฟังดีๆสรุปอย่างนี้ครับเรื่องเปลี่ยนขั้วรัฐบาลครับหนึ่งครับเรื่องนี้อยู่ในเวลานะครับปั่นป่วนสร้างสถานการณ์รอคอยจังหวะยังไม่ใช่เวลาลุกของพวกเขานั่นก็แสดงว่าพวกเขาเป็นรองอยู่ สองสถานการณ์ตอนนี้ก้ำกึ่งครับเกมดูดสสศาสตร์กันไปมาอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะ นะครับเนวินพีรพันธ์และพรรคส้มและแนวร่วมคือตัวร่วมนะครับในคดีปปช สุดท้ายตัวเนี้ยจะเอาตัวรอดได้ก็ต้องยึดอำนาจรัฐแล้วก็ คดีหัวสวถึงจะรอดนะครับ ฝ่ายน้ำเงินคิดได้ท่านครับแต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้ ธรรมนัสคือตัวพลิกเกมตัวแปรคือสุชาติชมกลิ่นขณะนี้ และก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆเป็นตัวแปรสำคัญที่จะเปลี่ยนเกมนั่นก็คือคดีอ่าเรียกว่า สี่สิบสี่ สสของพรรคส้มที่กำลังจะโดนคดีล้มล้างการปกครองซึ่งขณะนี้ ผมก็ว่าเอ๊ะมันเงียบเงียบไปนะปปช ดึงหรือเปล่าดึงหรือเปล่าคือเขาไม่ต้องการล้มหรอกครับก็ต้องการดึงช่วงนี้ให้มันผ่านไปแล้วเดี๋ยวตั้งรัฐบาลได้แล้วเขาว่ากัน นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าปปชออกคดีเรื่องสี่สิบสี่สสล้มล้างการปกครองมาส่งศาลฎีกาศาลฎีกานะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ยี่สิบห้าคนเนี่ย นะครับ แพ้เลยครับ นะ ฝั่งกบฏ ล้มเลยครับตามตัวเลขที่ผมพูดให้ฟังเมื่อสักครู่แล้วก็ตัวแปรอีกคนตอนนี้ก็จะเห็นว่าเขาสวิงอยู่เล่นตัวอยู่นั่นคือสุชาติชมกลิ่นแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสันติพร้อมพัฒน์เนี่ยนะฮะท่านฟัง จะสวิงอย่างไร ก็สร้างสถานการณ์ปั่นป่วนเรียกว่าดึงพวกเข้าดึงสถานการณ์เข้าพวก อย่างไรก็ตามนะครับท่านฟังครับอืม เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ คุยกันมาตั้งแต่ช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับถึงได้เกิดอาการที่ว่าไม่อภิปรายเขากระโดงเรื่องหัวสวก็ไม่พูด นะครับและทุกวันนี้ก็ยังไม่พูดเรื่องหัวสวเลยนะครับพรรคส้ม นะมีมีข่าวหลังจากช่วงที่อภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับมีข่าวลือซึ่งผมก็ไม่ไม่เชื่อนะตอนนั้นตอนนี้ชักเชื่อแล้ว เขาบอกว่าพรรคส้มเนี่ยนะครับเข้าไปต่อรอง กับพรรคสีน้ำเงินเรื่องหัวสวไอ้ไอ้เรื่องสี่สี่สสเนี่ย นะครับ ขอให้ช่วย เออนะครับจริงเท็จประการใดไม่ทราบนะแต่ว่า มันไม่ได้มีปฏิกิริยาความเป็นมิตรกันแค่พรรคส้มเท่านั้นครับท่านผู้ฟัง ผมก็ลืมดูนะหันกลับไปดูเอ๊ะ นะปรากฏมีในเรื่องที่วันที่ วันที่ปปชออกมาแถลงการนะครับว่าจะส่งเรื่องราวของสี่สิบสี่สสนี่นะครับเข้าไป ยังศาลฎีกาแล้วใกล้จะเสร็จแล้วนู่นนี่นั่นสถานการณ์สี่สิบสี่สสตอนประมาณเดือนกุมภาเนี่ยค่อนข้างจะคึกคักนักข่าวก็ไปถามนายคารมพลกลาง นะครับซึ่งเป็นโฆษกจะเรียกว่าโฆษกรัฐบาลไม่ใช่หรอกโฆษกภูมิใจไทย นะครับถามว่าเป็นยังไงเพราะว่านายคารมนี่เขาเคยอยู่พรรคก้าวไกลมาก่อนใช่ไหมฮะ แล้วโดนงูเห่าออกมา ซึ่งปกติเนี่ยตรงนี้มันต้องเหน็บกันแล้ว <laughs> แต่ปรากฏเจอคำตอบนี้ครับไม่ขอซ้ำเติมใครคารมเห็นใจสี่สิบสี่สสอดีตก้าวไกล มันคบกันแล้วพี่น้องเอ้ยเชื่อผมเถอะ นะเอ้า งานนี้นะครับถ้าคุณคบกัน อ่ะสมมุติว่าคุณทำงานนี้ได้สำเร็จแล้วก็นี่ผมกล่าวไว้ตั้งแต่วันนี้นะตราหน้าไว้ตั้งแต่วันนี้เดี๋ยววันถ้าเกิดว่าคุณสำเร็จขึ้นมาเนี่ยนะ เดี๋ยวคุณจะตอแหลอะไรอีก นะจะปลิ้นปล้อนสร้างภาพสร้างเรื่องอะไรอีกอุ้ยอุบัติเหตุจำเป็นต้องร่วมกัน นะครับ พูดให้ฟังตั้งแต่ตรงนี้ว่ามึงไม่ได้จำเป็นต้องร่วมกันแต่มึงร่วมกันสร้างมาตั้งแต่ตอนนี้ มึงร่วมกันสร้างมาตั้งแต่ตอนนี้แล้วใช่ไม่ใช่ นะครับเพราะทั้งคู่ก็ต้องการมีความจำเป็นในการล้มรัฐบาลนี้ให้อยู่ไม่ได้แล้วครับคดีทั้งสองคนก็เดินหน้าเข้าตะปิ้ง ความหายนะของทั้งสองฝ่ายก็เป็นผลประโยชน์ร่วมกันดังนั้นมันไม่แปลกเลยถ้าเขาจะรวมกัน นะครับมันจะแปลกตรงที่มีพรรคหนึ่งนะครับที่มันอ้างว่ามันอุดมการณ์สูงส่ง ตายก็ยอม แต่พอเจอสถานการณ์ก็ไปจริงๆนะฮะ มันคุยกันมาแล้วท่านผู้ฟังนี่ผมตราหน้าไว้ตั้งแต่วันนี้เลยนะ นะถ้ามึงรวมกัน นะฟ้องด้อมส้มซะตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ นะฮะ มันไม่เหมือนกันนะวันที่พรรคเพื่อไทยเขาจะตั้งรัฐบาลและพวกคุณไปเป็นฝ่ายค้านสถานการณ์จริงวันนั้นไม่มีใครถีบคุณ แต่คุณเป็นไปไม่ได้เองเป็นสถานการณ์ที่เป็นไปตามกระบวนการเลือกตั้งโดยความสุจริตยุติธรรม และสมควร นะครับก็ในเมื่อคุณตั้งไม่ได้คนอื่นก็ตั้งต่อ นะครับและไม่มีเรื่องของการผิดกฎหมายช่วยเหลืออะไรกันไม่มี แต่การตั้งรัฐบาลครั้งนี้เพื่อเอาตัวรอดจากคดีความแล้วคุณเห็นด้วยกับเขา อุดมการณ์สูงส่งแบบไหนกันครับที่ช่วยกันสนับสนุนกันเนี่ยครับกระบวนการรัฐล้มเหลวนี่ก็ทำงานร่วมกันแล้ว ช่วยกันแล้ว คนละไม้คนละมือกันแบบนี้ <laughs> นะนี่คุณกำลังช่วยเหลือกระบวนการหัวสวเหรอ คุณกำลังช่วยเหลือพรรคสีน้ำเงินเหรอ ในการกระทำความผิด นี่มันฝ่ายธรรมะเหรอครับ หรือเป็นแค่พระปลอมอย่างที่ท่านอาจารย์ชูพงศ์ก็พูด พระปลอมมันเยอะครับ เคยเห็นใช่ไหมพระปลอมอ่ะ ข้างนอกเนี่ยนะครับห่มเหลืองโอ้โหนั่งสมาธิตบะโอ้ยน่านับถือ หลอกลวงประชาชนไปวันๆ พอกลางคืนครับนะฮะเปลี่ยนจีวรใส่กางเกงยีนออกไปเที่ยวกินเหล้าเมายาเขานาลี นะเล่นการพนันสามร้อยกว่าล้าน ใช่หรือไม่ไอ้พรรคส้ม
ได้แค
อ่ะ นะครับ
ลองมาฟังฉัน
อ่ะวันนี้แค่นี้นะครับท่านฟังครับพบกันใหม่วันศุกร์ครับมันมีเรื่องค้างเยอะเลยนะเรื่องเรือดำน้องเรือดำน้ำ แต่มันต้องพูดเรื่องด่วนก่อนนะครับเอาแค่นี้นะครับพบกันใหม่วันศุกร์ครับ
ไม่ได้เพราะพวกเรานั้นรู้ทัน
นะครับมีรีวิวมาฝากกันครับนั่นก็คือ อันนี้เป็นรีวิวที่มาจากศูนย์ส่งทางไปรษณีย์นะครับ ก็เขียนกันมาแบบนี้ครับบอกว่ามารีวิวสินค้านะคะ แชมพูครีมนวดใช้ดีจริงๆค่ะ ไม่ได้มาอวยกันนะคะปกติใช้แชมพูทั่วไปวันเดียวผมมันแล้ว นะครับแถมเวลาสระผมก็ผมร่วงด้วยแต่แชมพูมิสดีเนี่ยสุดยอดเลยค่ะผมไม่มันไม่ร่วงนะครับ สบู่เหลวก็ใช้ดีค่ะชอบมากๆนี่เป็น ความคิดเห็นของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์แชมพูครีมแชมพูของมิสดีนะ ก็บอกกันมาด้วยความจริงใจแบบนี้อ่ะใครที่ยังไม่เคยลองผลิตภัณฑ์มิสดีหรือเซรั่ม อะโลเมนตินนี่นะครับ ลองดูนะครับลองดูแล้วท่านจะไม่ผิดหวังนะฮะ
ฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากให้กำลังใจรายการรู้ทันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสอบถามสั่งซื้อก็ทำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือทาง ไลน์ นะครับติดต่อได้ที่ line ไอ ดี มิสดีโด่ง line ไอ ดี มิสดีโด่งสอง line ไอ ดี มิสดีโด่งสาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสดีขอบพระคุณมากครับ